รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อมรินทร์ทีวี
คุยยกบ้าน หมู่ยกสยาม
เห็นบอกว่ามีจุดที่ขอพรได้3ประการ
มีโชคลาภมีสติปัญญา แล้วก็มีเมตตามหานิยม จะเหรียญอะไรก็ได้ถ้าตั้งขึ้นได้เนี่ยคำอธิษฐานจะ
นี่
สำเร็จ พวกนี้คือเสาตะเคียนทั้งหมดครับ
โอ้
เป็นเสา
โหนี่ใช่ไหมคะ
แต่ยังมีบางต้นที่ยังตกน้ำมันอยู่
นี่ไหมคะ
ครับ ใครที่เจ็บป่วยสุขภาพไม่ดี มีโรคประจำตัว
ค่ะ
ให้มากราบขอพรท่าน
สวัสดีค่ะพบกันในรายการคุยยกบ้านมูยกสยาม
สวัสดีครับ มูยกสยา มพบกับผมชนะพล
ชนรัศมีค่ะ
ว้าวว้าวว้าวตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนฮะ
เรายังอยู่ที่เดิมนะคะที่วัดบางพลีใหญ่ในที่จังหวัดสมุทรปราการ
อ๋อ โอ้
คราวที่แล้วเป็นไง
ปาฏิหาริย์อภินิหารความเชื่อเรียกว่าจุดบูชาที่ปังปัง
ยังไม่หมด
ฮะ
สัปดาห์นี้ ขนลุกกูสบอมขนลุกเลยมีเรื่องขนลุกเลย
เอาอีกแล้วนะเอาอีกแล้วนะขนลุกอีกแล้วนะเอ้ย
เขาบอกว่ามีจุดที่เราจะสามารถขอพรได้3ประการ
อย่าบอกนะที่นี่มีบูชายักษ์จินนี่ด้วยอ่ะ
ใช่ค่ะพอถูถูที่ตะเกียง
จินนี่จ้าจินนี่จ้า
เป็นเรื่องของแจ็คไรเดอร์คนเดียวนะคะหนูไม่เกี่ยวค่ะ
มันรายการมูรายการเข้าวัดก็จริงแต่อยากให้เป็นแบบบันเทิงอ่ะบันเทิง
เอางี้ขอพรยังไงอะไรที่เขาบอกว่ามาขอกันแล้วได้ถามพระอาจารย์
ฮะ เอา <laughs> ก็แน่นอนครับเพราะว่าเคล็ดลับคราวที่แล้วพระอาจารย์ให้ไว้เยอะมากนะฮะคราวนี้ก็เชื่อว่าจะ
ใช่
คว้าเคล็ดลับต่างๆมาให้คุณผู้ชมได้อีก
ไปเลยค่ะ
ช่วงเปิดตำนานมู หลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ในพระอารามหลวงเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยสร้างขึ้นด้วยศิลปะสมัยสุโขทัยค่ะตามตำนานประวัติกล่าวว่า200 กว่าปีล่วงมาแล้วพระพุทธรูป3องค์บังเกิดปาฏิหาริย์ไหลล่องรอนแรมตามลำน้ำเจ้าพระยาเมื่อสมัยอยุธยาอาราธนาลงสู่แม่น้ำสำคัญเพื่อหลบหลีกหนีข้าศึกและภัยสงครามอันตรายจากพม่าพระพุทธรูปทั้ง3องค์นี้ก็ได้ลอยมาตามลำน้ำเรื่อยมาค่ะและเมื่อผ่านมาที่ใดด้วยอิทธิปาฏิหาริย์เป็นที่โจษจันกันทั่วสถานที่นั้นๆภายหลังพระพุทธรูปทั้ง3องค์ ก็ได้รับการอาราธนาขึ้นประดิษฐานในวัดต่างๆ และองค์สุดท้ายที่อาราธนาขึ้นจากน้ำก็คือ หลวงพ่อโต วัดบางพลีใหญ่ในพระอารามหลวงนี่เองล่ะค่ะ ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโตนั้นมีขนานับ เป็นที่เคารพและศรัทธาจากผู้คนทั่วสารทิศ และที่นี่ก็ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เก่าแก่ที่อยู่คู่วัด ให้เราได้สักการะขอพรกันอีกมากมายเลยล่ะค่ะ แต่จะมีที่ไหนบ้างนั้นไปรับชมกันต่อเลยค่ะ
นมัสการเจ้าค่ะนะคะ พระอาจารย์เอกชัยชาญนะคะให้ความเมตตาอีก1สัปดาห์ค่ะ
อืม ใช่ครับ นะฮะแต่ว่าสัปดาห์นี้ขอเคล็ดลับปังๆเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วนี่ผู้ชมแบบตื่นเต้นขนลุกกันใหญ่เลย
โอ้ สัปดาห์นี้ค่ะพระอาจารย์
อืม
เห็นบอกว่ามีจุดที่ขอพรได้3ประการ
อุ้ยอุ้ย
โอ้ตรงไหนยังไงล่ะคะ
ครับก็คือ
เออ
ที่องค์พระสังกัจจายน์ครับ
อ๋อ
ที่มีความพิเศษคือ แกะสลักมาจากไม้ต้นพิกุลครับ แต่ว่าเล่าถึงพร3ประการก่อน
นี่ตรงอุโบสถ อ๋อพรสัมปทาน
ที่เราจะขอเนี่ยก็คือว่ามีโชคลาภความอุดมสมบูรณ์นะครับมีสติปัญญา ความเฉียบแหลมของสมองแล้วก็มีเมตตามหานิยมของเราครับ
โอ้สามอย่างนะ
โอ้ยสาธุคือต้องขอ3ข้อนี้
ครับ ก็3
เออ
ใช่ไหม
ข้อนี้
ในสามข้อนี้
คะ
มาแพ็คเดียวกันเลยครับ
อ๋อ
คือปกติเราจะเห็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นองค์หล่อองค์อะไรแต่องค์ที่จะเอาไม้มาแกะแบบเนี้ย
อืม
ไม่ค่อยเห็น
ไม่ค่อยเห็น
ถ้ามองดีๆจะเหมือนกับคล้ายผู้หญิงนิดหน่อยครับ
หน้าองค์หน้า
เพราะ
ท่านจะหน้าหวานนะ
ท่าน
น่าจะหวานครับ
คะ
อืม
อันนี้แกะมาจากไม้ต้นพิกุลครับ
โอ้ ย
แล้วเรื่องเล่าตอนที่แกะไม้ต้นพิกุลนี่เห็นบอกมีเรื่องเล่าด้วย
เนื่องจากตอนที่จะสร้างพระอุโบสถหลังใหม่ที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเรา
ครับ
ค่ะ
ไปกราบหลวงพ่อโตเนี่ยครับมีต้นพิกุลขนาดหลายคนโอบมาก
ครับ โอ้
ขวางบริเวณด้านหน้าของโบสถ์
อืม
เราจะต้องตัดต้นพิกุลเพื่อ
ค่
อ๋อ
ที่จะสร้างโบสถ์ใช่ไหมครับ
ะ
อ๋อ
แต่ทีเนี้ยตอนที่เราตัดไปแล้วเนี่ยยางไม้ที่ไหลออกมาเนี่ยกลายเป็นสีแดงเหมือนเลือด
อุ้ย
คนที่ตัดก็เลยว่าไม่กล้าก็เลย
โอ
อืม
ไปก้ราบไปนิมนต์หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วซึ่งเป็นเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงในยุคนั้นเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
มาทำพิธีท่านก็นั่งกรรมฐานอยู่ที่ต้นพิกุลเนี่ยจนสามารถว่าท่านอนุญาตให้ตัดได้
ครับ อืม
ก็มีปรากฏว่าแม่มีรอยมือรอยเท้าแม่พิกุลไปกราบลาหลวงพ่อ
อ๋อ
ที่สวนด้านหน้าครับ
ทำไมถึงเลือกทำไมไม่เป็นพระอื่นๆทำไมถึงเป็นพระสังกัจจายน์คะ
ขนาดของลำต้นท่านใหญ่แล้วก็พระสังกัจจายน์เนี่ยก็จะเป็นให้โชคลาภ
อืม นอกจากองค์พระสังกัจจายน์ตรงนี้แล้วอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญที่อยู่ตรงข้างหน้านี้เหมือนกันครับก็คือ
อ๋อ
รอยพระพุทธบาทครับ
พระพุทธบาท
ตรงนี้เห็นว่ามีอีกแล้วครับคนก็มีความเชื่อแล้วก็มาสักการะกันใช่ไหมครับผม
อ๋อ เนี่ย
เชื่อกันว่าถ้าตั้งเหรียญได้จะเหรียญอะไรก็ได้ถ้าตั้งขึ้นได้เนี่ยคำอธิษฐานจะ
นี่
สำเร็จ
ไงเขาตั้งกันหมดเลยแต่
อันนี้ความเชื่อนะครับ
อืม
ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้จริงๆคุณผู้ชมเราไปหลายๆที่
อืม
ถ้าเป็นรอยพระพุทธบาทเนี่ยต้องเอาเหรียญไปตั้ง
อืม อืมอืม
และเคล็ดลับให้เอา5บาทขึ้นอ่ะ5บาท10บาทตั้งง่ายหน่อย
อ๋อ
มีความหนา
เออเออ
ส่วนใหญ่ถ้ากราบขอที่รอยพระพุทธบาทจะขอเรื่องอะไรอะคะ
ก็อันนี้แล้วแต่ว่าตอนนั้นเรามีเรื่องอะไร
เรื่องอ๋
ค่ะ
ของเราเลยได้เลยครับ
อได้หมดเลย
ได้หมดเลยครับ
ได้หมดเลย
การเอาส้มมาถวายที่เนี่ยก็เหมือนกับว่าจะได้มีโชคมีลาภ ครับเพราะที่เนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์พิเศษอยู่ที่พระอุโบสถเก่าหลังนี้ก็คือวิหารเนี่ยในปัจจุบันครับ
อ๋อ
ช่วงมูเด็ดเคล็ดไม่ลับ บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม น้องใหม่จากไทยทิปสับปะรดภูแลอบแห้ง สูตรพริกเกลือยูสุ โดยเชฟมิชลิน
คือแต่เดิมเนี่ยตรงนี้ก็คือเป็นพระอุโบสถหลังเก่า
ครับ
แต่ตอนนี้ก็คือพอมีพระอุโบสถหลังใหม่นี่ก็เป็นวิหาร
อืม
ครับ
แทน
อ๋อ
ค่ะ
และวิหารด้านในนี่นะครับก็ต้องบอกว่ามีพระเก่ามีพระอะไรเยอะแยะมากมายอ๋อพระอาจารย์นำไปดีกว่านะครับผมเอาพระนำเหมือนเดิมพวกเราโอ้มา
ค่ะ
โอ้โห ซึ่งในนี้เองเนี่ยนะครับก็โอ้โหมีพระพุทธรูปเยอะมากๆเลยอะครับ
พระพุทธรูปทั้งหมดเนี่ยเป็นพระพุทธรูปเก่าตั้งแต่สมัยสร้างวิหารมาแต่บางองค์อาจจะดูใหม่เพราะว่ามีการปิดทองซ่อมแซมและปิดทองทับลงไปครับแต่จริงๆเนี่ย
อ่า
อ๋อ
เป็นพระเก่าที่อยู่คู่กับวัดมาอย่างยาวนานแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
หนูสังเกตตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วค่ะพระอาจารย์เหมือนที่เนี่ยคนถวายส้มเยอะเหมือนกันนะเจ้าค่ะ
การเอาส้มมาถวายที่เนี่ยก็เหมือนกับว่าจะได้มีโชคมีลาภ
อ๋
ครับเพราะที่เนี่ย
อ๋อ
อ
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์พิเศษอยู่ที่พระอุโบสถเก่าหลังนี้ก็คือวิหารเนี่ยในปัจจุบัน
อ๋อ อ๋อ
ยังไงเจ้าคะ
สังเกตเสาไม้รอบๆไหมครับ
อ๋อเป็นเสาไม้ อ๋อ
พวกนี้คือเสาตะเคียนทั้งหมดครับ
โอ
เป็น้เสาต้นโอ้ต้นตะเคียนทั้งหมดเลย
ครับ
โห นี่ใช่ไหมคะ
แต่ยังมีบางต้นที่ยังตกน้ำมันอยู่
นี่ไหมคะ นี่เลยเสาตะเคียนหมดเลยใช่ไหม
ใช
ครับพอ่ใครมีโชคมีลาภก็จะเอาผ้ามาผูกตามต้น
คะ อ๋อ
ตาม
งั้น
แต่
ต้น
ไม่ให้ขูดนะคะไม่ให้เอาขูดหรือจะเอาแป้งมาโรยไม่ได้ใช่ไหมคะ
เออ อืม
ครับ
เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
แล้วบางต้นยังมีน้ำมันอยู่เลย
บางต้นครับบางต้นเช่นสองต้นด้านในเนี่ยอาจมีเคยมีน้ำมันตกอยู่แล้วก็จะขอโชคได้กันประจำ
และพระวิหารแห่งนี้เป็นพระวิหารเก่าโบราณ ภายในนั้นมีเสาไม้ตะเคียน ซึ่งบางต้นก็มีการตกน้ำมันกันอยู่เรื่อยๆ จนทำให้ผู้ที่ทราบและเลื่อมใสศรัทธา มักจะมาขอโชคขอลาภกันอยู่บ่อยๆ ค่ะ เมื่อได้สำเร็จก็จะนำเอาผ้าเจ็ดสีมาผูก นำผลไม้มาถวายบูชากันอย่างมากมาย และอีกอย่างในพระวิหารแห่งนี้ที่เข้ามาแล้วก็เห็นเด่นชัดก็คือการยกช้างเสี่ยงทายนั่นเองค่ะ
มาถึงกระบวนการสำคัญครับนะเข้ามาถึงเนี่ยจะเห็น CMC แล้วก็เห็นช้างนะฮะคนที่มาที่นี่เนี่ยกระบวนการวิธีการครับอาจารย์ครับเขาทำอะไรกันครับ
อ่า
ก็ต้องมานั่งสมาธิสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็ยกช้างเสี่ยงทาย
อ๋อ งั้นก็นี่ค่ะคุณผู้ชมมาถึงสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิ
สมาธิ
พอจิตนิ่งแล้วเนี่ยคราวนี้เราก็ค่อยตั้งจิตอธิษฐานแล้วยกช้างเสี่ยงทายค่ะ
อืม
นี่
การมาขอยกช้างเสี่ยงทายนั้น เมื่อไหว้พระสวดมนต์ทำสมาธิทำจิตใจให้สงบแล้ว ให้ประนมมือนึกถึงพระรัตนตรัย และอธิษฐานขอพร เสี่ยงยกช้างครั้งแรก ยกขึ้นได้ทำนายว่าประสบความสำเร็จ เสี่ยงยกครั้งที่สองยกไม่ขึ้นทำนายว่าประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะ และหากผู้หญิงเสี่ยงทายให้ใช้นิ้วนางยก ส่วนผู้ชายเสี่ยงทายให้ใช้นิ้วก้อยยกนะคะ
อ่ะใครที่รอเรื่องของโชคลาภอยู่พี่แจ็คถือไหแล้วค่ะ
ถืออะไรพระอาจารย์ครับนี่คือโซนด้านหน้านะครับของวิหารซึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโชคลาภทั้งหมดเลย
อันนี้เป็นองค์เศรษฐีนวโกฏ
อ๋อ
องค์เศรษฐีนวโกฏนี
ครับพระศิวลี
โอ้พระศิวลีก็โชคลา
ครับ
่
ภ
แล้วก็หลวงพ่อ
เห็นไหม
หลวงพ่อทันใจ
ทันใจก็จะได้รวยทันใจ
หลวงพ่อทันใจ
ทำอะไรสำเร็จทัน่ใจ
นี
พระสังกัจ
แล้วพ่อพระสังกัจ
พระสังฆ
จาย
จายอีกองค์หนึ่งครับ
จาย อ้าวเพราะฉะนั้นนี่เข้ามากับสักการะนะครับเราก็กราบสักการะแล้วด้วย
ค่ะ ได้ใช่
มอบโชค
พี่แจ็คอ่ะ
ให้กับพวกเรานะครับผมนะฮะและเป็นขอให้พี่ทิพย์เป็นสะพานบุญนะพวกเราเนี่ยมาวัด นะครับรายการเราเนี่ยทำบุญทุกวัดเลยขอให้เป็นสะพานบุญนะ ให้คุณผู้ชมนะครับ
เอา1หรือ2หรือ3ยังไงเอา
สามที่คุณผู้ชม request 3ทุกครั้งแหละ
ขึ้นมาพอดีเลยอ่ะ
เห็นเองเอาเห็นเองนะทุกคนผมไม่พูดนะว่าอะไรนะเห็นเองเอาเห็นเองเห็นนี้เห็นเองเอาเห็นเอง
เออ
ผมไม่พูดครับอาจารย์ นอกจากมุมนี้เป็นเรื่องของโชคลาภเงินทองท่านใดที่มีเรื่องของสุขภาพอยากสุขภาพดีเอ๋ยหรือแม้แต่ใครเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็มีคนที่รักเคารพนับถือเจ็บไข้ได้ป่วยเห็นบอกว่ามีอีกจุดหนึ่งที่สำคัญเลย
ค่ะ อ่ะ เออ อืม
ไปกราบพ่อปู่ชีวกได้ครับ
โอ้ไปครับไปครับไปครับไป
งั้นไปกันไป ขออย่างเดียวเจ็บตรงไหนป่วยตรงไหนบอกชัดๆเรื่องเดียวให้หายเป็นปลิดทิ้งแบบนั้นไปเลย
ทำทุกอย่างเป็นไปได้ในทุกวัน The Power of Possibility King Power SCB Digital Bank with Human Touch เข้าถึงใจเข้าถึงคุณ เราเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยแบ่งเบาเวลาเกิดภัย เชื่อแป้ง เชื่อเมืองไทยประกันภัย ชอบของอร่อย ต้องชอบไทยทิปช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ
จุดนี้
จุดนี้ครับจุดนี้
โอ้นะคะ
นะฮะพ่อปู่หมอชีวกนะฮะ
ครับใครที่เจ็บป่วยสุขภาพไม่ดีมีโรคประจำตัว
ค่ะ
ให้มากราบขอพรท่าน จะทุเลาลงครับ
หนูเห็นของที่จะมาถวายเนี่ยมีทั้งที่เป็นครกมีทั้งเป็นประคำมันมีความแตกต่างในการขอไหมเนี่ยค่ะเดี๋ยวหนูกับพี่แจ็คนี่ชุดนี้ของหนูเนี่ยเป็นครก
ไม่เหมือนกันนะ
ของพี่แจ๊คเป็นประคำ
อันนี้เป็นชุดของประคำ
อันนี้ก็สำหรับอัดตำยาทำยาใช่ไหมครับ
อะคะ
อ่า
ประคำก็ถวายหลวงปู่ว่าหลวงปู่ไว้สวดมนต์
อ๋
อ๋
ครับ
อ
อ
ถ้าเป็นประคำก็ไว้สวดมนต์เสกคาถาเป่าโรคเป่าภัย้
โอ
อ่าครับ
ถ้านี่ก็คือเหมือนกับตำยาไล่โรคภัยไข้เจ็บแต่มีเคล็ดลับ
อ่าครับ
โอ้
ค่ะ
แต่เลยนะยังไง
มีเคล็ดลับคืออย่าขอครอบจักรวาลใช่ไหมคะ
ยังไง อ่า
ขออย่างเดียว
เออ
เจ็บตรงไหนป่วยตรงไหนบอกชัดๆเรื่องเดียวให้หายเป็นปลิดทิ้งแบบนั้นไปเลย
อ่า หรือมาขอแทนใครผู้ใหญ่ในบ้านให้พูดชื่อคนเดียวผู้ใหญ่คนนั้นคนเดียวแล้วไหว้เอาให้รู้ก่อนโลกเดียวคนเดียว
อ๋อ เออ
จุดนี้เป็นจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับรอบๆนี้เนี่ย เหลือต้นไม้ใหญ่ต้นนี้แล้วต้นโพต้นนี้
อ๋อ
เห็นว่ามีความเชื่อแล้วมีเหตุการณ์ที่เคยผ่านมาด้วย
ก็คือฟ้าจะผ่าที่ต้นโพต้นนี้ครับ
อ๋อ
ครับถ้าเกิดว่าความสูงเนี่ยสูงกว่าหลังคาไปหลังคาโบสถ์อันนี้ความเชื่อกัน
อ่า
แล้วก็จะสังเกตเห็นรอยไหม้ที่ว่าเคยโดนผ่ามาก่อน
อ๋อ
อันนั้นใช่ไหมทางซ้ายมือตรงนี้ฮะโอ
ครับจะเป็นรอยไหม้อยู่ประจำครับ
โอ้้
คือเคยถูกผ่ามาแล้วใช่ไหมครับ
ครับถูกผ่ามาแล้วครับ
โอ้ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะครับที่คือเรียกว่า
ค่ะ
มีเรื่องราวของความเชื่อนะครับแล้วเขาคนก็มาไหว้อะไรตรงนี้ด้วยไหมฮะ
ก็เป็นพระพุทธรูปปางลีลาองค์นี้เป็นพระองค์เก่าของวัดแต่ว่าวัดซ่อมแซมโดยการ
อ่า
แปะ ทาสีใหม่ครับ
อืม
ทาสีใหม่แต่จริงๆเป็นยุคเก่าเลยที่เกจิ คือหลวงปู่เผือกที่ว่าเป็นท่านเป็นคนที่
อ๋อ
อ๋อ
ตัด
มาเรื่องของ
ท่านอธิษฐานจิต
ต้นพิกุล
ค่ะ
คนต้นพิกุลท่านมาปลุกเสกเอาไว้ก่อนที่ท่านจะ
ค่ะ
โอ้โห
มรณภาพครับ
โอ้โหนี่คือองค์จริงเลยนะ
อื ม
ครับ
ฮะ นะครับ แล้วก็ยังมีอีกจุดหนึ่งซึ่งเป็นจุดที่เหมือนกำลังบูรณะอยู่
ค่ะ อืม
อ๋อก็เป็นพระพรหมศักดิ์สิทธิ์ของวัด
โอ้พระพรหมด้วย
หลวงพ่อโตครับ
โอ้
โอ้
ตอนนี้มีโยมนำเงินปัจจัยเป็น10 ล้านนำมาเพื่อที่จะ สร้างศาลาให้ท่านใหม่ครับ
แล้วโยมเขากระซิบไหมครับว่าทำไมเขาต้อง
อ้อ
ก็น่า
มาตั้งใจสร้าง
จะมีโชคดีมาหรือ
เอ
โอ
เปล่าครับ
อเอ้อ
ครับ
อันเนี้ยบอกไว้เป็นสะพานบุญเพราะว่าบางท่านเห็นว่าเป็นการซ่อมแซมอยู่เอ๊ยยังไม่กล้าไปสักการะโอ้โห
ใช่ นะ
ครับ
สุดจริงๆเลยนะฮะ
ค่ะ
ศาลพระพรหมเป็นอีกจุดสำคัญที่อยู่คู่วัดมาโดยตลอด เชื่อว่ามาขอโชคลาภความสำเร็จการงาน รวมไปถึงความรักก็มักจะสมหวัง และด้วยความศรัทธาส่วนตัวของญาติโยมที่มาขอพรสำเร็จนี้เอง จึงได้ขอสร้างศาลาให้ศาลพระพรหมถวายวัดเป็นสิบๆ ล้านเลยล่ะค่ะ ช่วงมูออเดย์ มูออเดย์จุดที่ 4 ต่อจากสัปดาห์ที่แล้ว กราบสักการะพระสังกัจจายน์หน้าพระวิหาร เชื่อว่าขอพรได้ 3 ประการ 1. ขอเรื่องของโชคลาภความอุดมสมบูรณ์ 2. ขอเรื่องของสติปัญญาให้มีไหวพริบเฉียบแหลม และ 3. ขอเรื่องของเมตตามหานิยม ให้มีคนรักใคร่เอ็นดูค่ะ และด้านหน้าของพระสังกัจจายน์คือรอยพระพุทธบาท เชื่อว่าให้ตั้งเหรียญสตางค์จะขนาดไหนก็ได้ หากตั้งได้ถือว่าคำอธิษฐานนั้นจะสำเร็จเป็นจริงนั่นเองค่ะ จุดมูจุดที่ 5 กราบสักการะบูชาขอพรพระพุทธรูปเก่าแก่ภายในพระวิหาร คนส่วนใหญ่มักจะเข้ามาสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิและตั้งจิตอธิษฐานเพื่อเสี่ยงทายยกช้างให้สมหวังตามใจหมาย ซึ่งวิธีการขอเสี่ยงทายทางวัดก็มีไว้ให้แล้วนะคะ ออกจากพระวิหารมากราบสักการะพระเศรษฐีนวโกฏพระศิวลี หลวงพ่อทันใจ และพระสังฆจาย ณ จุดนี้เชื่อว่ามาขอเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภเงินทอง หรือจะเสี่ยงเซียมซีที่ตรงนี้ก็ได้เลยละค่ะ และขยับมาอีกจุดใกล้ๆกันก็คือการกราบสักการะหมอชีวกโกมารภัจจ์และเทพทันใจ ขอในเรื่องของสุขภาพ ใครเจ็บป่วยสุขภาพไม่ดี มีโรคประจำตัว เชื่อว่ามากราบขอพรกับท่านจะทุเลาลงได้ค่ะ และมีเคล็ดลับอยู่ว่าให้ขอเพียงเรื่องเดียว คือเจ็บตรงไหนปวดตรงไหน หรือจะขอแทนใคร ให้บอกชื่อคนนั้น โรคเดียวคนเดียวนะคะ นอกจากจุดนี้ในวัดบางพลีใหญ่ในแห่งนี้ยังมีจุดมูอีกหลายจุด เช่น บูชาพระพิฆเนศ เชื่อว่าก่อเกิดผลบุญทางปัญญาสู่ความสำเร็จ ร่ำรวยในทรัพย์สิน บูชาพระราหู เชื่อว่าได้มีโชคลาภวาสนาแคล้วคลาดจากภัยอันตรายค่ะ บูชาท้าวเวสสุวรรณ เชื่อว่าให้มีความเจริญในลาภยศอำนาจวาสนาค่ะ
โห2 สัปดาห์นะคะพระอาจารย์คือได้ฟังเรื่องราวประวัติตำนานของที่นี่
ครับ ใช่
ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ
เราสัมผัสได้จริงๆแล้วก็ถือว่าเป็นวัดที่น่านะครับในการทำบุญนะครับแล้วก็คือเรียกว่ามีครบอ่ะ
อืม อืม เออ มีครบ
รวมถึงสัปดาห์ที่แล้วผมพาไปดูห้องน้ำไฮเทคของที่นี่ด้วย
อ๋อครับ
เออห้องน้ำที่นี่อ่ะโอ้โห
ติดอกติดใจมาก เพราะฉะนั้นผู้ใหญ่เนี่ยมาแล้วรับรองว่าสบายแน่นอน
เออ ค่ะ ใช่นะคะกราบนมัสการขอบพระคุณ
นะครับ ครับ
ครับเจริญพร
พระอาจารย์นะคะ
ครับ
และแน่นอนเราพาคุณผู้ชมมาได้เราต้องขอบพระคุณมากๆเลย
ต้อง ใช่
ผู้สนับสนุนนะคะที่อยู่กับคุยยกบ้านมูยกสยามนะคะขอให้เจริญรุ่งเรืองกิจการรุ่งเรืองค่ะ
ขอบคุณครับ ใหญ่โตเหมือนชื่อของหลวงพ่อ
ค่ะ
ขอขอบคุณ King Power เข้าใจนักเดินทาง ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน
สัปดาห์หน้าจะไปที่ไหน
ครับ ถูกต้อง
ต้องมาลุ้นกันแต่รับรองว่าทุกที่ที่คุยยกบ้านมูยกสยามพาไปอ่ะไม่ธรรมดาแน่นอน
ถูกต้อง ถูกต้อง
แล้วเราพาไปนี่คืออาจจะเป็นที่ที่คนอื่นเคยพาไปนะแต่เราอ่ะจะมีผู้ที่จะมาอธิบายให้เข้าใจแบบที่คุณผู้ชมแบบโอ้มันอย่างนี้นี่เอง
ไหว้พระไหว้อย่างไรให้รู้
ใช่
เพราะว่าความรู้ของท่านเนี่ยนำไปสู่ความปังของการไหว้แน่นอน
ถูกแล้วสติปัญญานำมาซึ่งความโชคดีโชคลาภ
ติดตามพวกเราไว้นะฮะ
วันอาทิตย์หน้านะคะบ่ายโมงตรงทางช่องอมรินทร์ทีวี HD 34 กับรายการ
คุยยกบ้านมูยกสยาม
ขอให้โชคดีทุกท่านนะคะ
ปังๆครับผม
รวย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 
เคล็ดลับมูอันไหนจดไม่ทัน สามารถตามรายการมูไปด้วยกันอีกครั้ง ได้ทาง YouTube Rainbow Media Channel หรือติดตามรายละเอียดต่างๆของทุกรายการ และอย่าลืมกด subscribe Rainbow Media Channel ด้วยนะคะ
พ่อแม่คือบุรพาจารย์ครูบาอาจารย์ของลูกใช่ไหมเขาบอกว่าลูกที่อยากได้สิ่งที่เกินกับบุญวาสนา เกินสติปัญญาความสามารถในชีวิตของลูกเนี่ย ต้องเอาวัตถุนี้ไปบูชาพ่อกับแม่ เช่นข้าวและน้ำเป็นต้น
เรื่องราวของคุณแม่บุญเรือนตมบุญเติม คือหลายคนศรัทธามาก
เขาบอกว่าต้องมาต่อที่นี่
วัดอาวุธวิกสิตาราม
คุณแม่วางสังขารแล้วก็ให้เสี่ยงทายว่าคุณแม่จะอยู่วัดอาวุธให้อยู่วัดอาวุธให้ไข่แตกก็โยนไข่โยนไปเพื่อแตกตรงนั้นก็ได้สร้างศาลาคุณแม่
และเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมมาดูว่าที่วัดอาวุธแห่งนี้มีความเกี่ยวข้องกับเนี่ยคุณแม่บุญเรือนยังไง
เคยได้ยินแต่ศิลาน้ำของคุณแม่แต่ เวลานี้ไม่มีแล้วศิลาก็เอารูปเนี่ยภาพเนี่ยแช่ลงไปในแก้วน้ำก็ตัดสินใจทานน้ำไปปกติเนี่ยเขาบอกเขาจะต้องครอบนี้แหละมันหายใจ
หนักแล้ว
ท่อช่วยหายใจ
หนักแล้วพอมาตรวจทุกเช้ามาปุ๊บเอ๊ะทำไม หายใจได้
เฮ้ย
อมรินทร์ทีวี